มีคนตามมาปะวะ คุณเดือน คุณจำรถสารวัตรบุตรได้ไหม คุณช่วยหันไปดูหน่อยว่าเขาตามมาหรือเปล่า
เขากำลังตามมา รีบเลยมิหลำ
รถคันสีฟ้านั่นเหรอสารวัตร
ใช่หมู่ เข้าไปใกล้กว่านี้อีก อย่าให้คลาดสายตานะหมู่
ไอ้เข่ง เอ็งเดินทะลุไปหลังตึก และหาทางไปตอกหลังตลาด จะมีคนรอเอ็งอยู่
ครับพี่
เฮ้ยเดินดีๆเดี๋ยววะ ของซื้อของขายชิบหายหมดละ อะไรกันวะเนี่ย
หลบไป
เอ้าพี่ก็อีกคนนึงก็ทำงานทำการกันอยู่ไม่เห็นไงวะเนี่ย
เฮ้ย